เออ
สบายดีมื้อนี้ก็สิมาพบกับน้องจัน
น้องจันสิไปไส
เว้าก็ปิ้นหน้ามาได้ติแหละ
จะสิไปไสลูกไปซื้อถ่านให้พ่อว่าเบิ่ง
ไปซื้อถ่านให้อีพ่อ
สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับสาวนางกับน้องลูกจันคือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้สาวนางมีภารกิจก็คือสาวนางสิไปซื้อไปซื้อถาดเนาะไปซื้อถาดให้อ้ายเราก็คือให้พ่อของน้องลูกจันเนาะสิไปซื้อถาดแล้วก็เสียเมื่อไหวผู้แลอยู่บ้านเราเองผู้แลอยู่บ้านนางคามก็คือเราหันยังบ่ทันได้เอาข้าวถาดเทื่อเนาะพี่น้องก็คือเพิ่นเอาไว้ให้ครบร้อยมื้อก่อนเพิ่นว่าให้มันเย็นมันย่างก่อนแต่คืออันนี้ก็คือฮอดกำหนดแล้วเนาะพี่น้องคือสิเอาข้าวให้มันทันปีปีใหม่เนาะพี่น้องก็คือสงกรานต์นี่แหละพี่น้อง
เออ
ไป
แม่นปีใหม่ลาวพี่น้องก็คือสิเอาผ้าเอาหยังลงเรียบร้อยแล้วก็สิเอาข้าวถาดเนาะพี่น้องอันนี้สาวนางสิไปซื้อถาดแล้วก็
ขึ้นรถยังบ่สิได้มาสิมาแบก
สิไปซื้อปูนซื้อแห่หยังเอาไปเทตีนถาดตีนอิหยังหั้นแหละพี่น้องไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องว่าสาวนางสิมีเงินซื้อราคาส่ำใดสาวนางก็บ่มีเงินคือกันแต่ว่าก็ขอขอดใส่และเฮ็ดให้เราเป็นสิ่งสุดท้ายเนาะพี่น้องเพราะว่ายังเหลือสุดท้ายนี่แหละก็คือเฮ็ดเอาข้าวถาดยังเรียบร้อยแล้วก็แล้วเนาะพี่น้องสวัสดี
แม่ แม่มาแม่ อย่างเงินมันบ่พอ
โซเชียลเขาบอกโซเชียลไม่ครับ
พี่น้องนี่ก็คือ สาวนางมาหอดห่านอันนี้แล้วเนาะ
มัน บ่อยากแจ้งยามมา
มาพี่ได้พี่น้องมาซื้อถาดให้ไปเลือกสาวนางก็ซื้อเรียบร้อยแล้วพี่น้องซื้อแล้ว
อ๋อ
สีมันบ่อันนี้พี่น้องสีมันจืดก็เลยสิเปลี่ยนใหม่เนาะพี่น้อง
โอมีรับเสื่อม กระบะรถอีกพร้อมหมด ทุกอย่าง นี่เลยนะไอ้แค่นี้ไปไทยกับเสียคาไปไทยว่าเป็นหลินบ่แหละไปเทศบาลตรงนี้
นี่พี่น้อง สาวนางก็ไปเฮ็ดให้เราเป็นสิ่งสุดท้ายเนาะพี่น้องภารกิจสาวนางก็
โอ้เรื่องหมื่นเรื่องหมื่นบาท
บ่มี
ไป
นั่นแหละคันสิเอาตัวใหญ่ก็เงินบ่พอเนาะพี่น้องสาวนางว่าอยากได้ตัวนี้แต่ว่าเงินสาวนางบ่พออันนี้มันสี่ห้าล้านพี่น้องแต่ตัวนี้สามล้านปลายพี่น้องสาวนางก็สิเอาตัวนี้แหละใส่
เก่งให้กินบ่มีใครกิน
ให้อ้ายเลาพี่น้องเป็นสิ่งสุดท้าย
คอยก็อยู่แต่หน่อยจนใหญ่จนนี่กำลังมาอยู่ในปีหนึ่งอยู่ละเอออยู่แต่อายุสิบห้าปีจนฮอดสี่สิบสี่สิบห้า
เฮ็ดงานยังไง
ทุกอย่าง
ยังทุกอย่าง
พวกพี่ก็เฮ็ดขายกับเขาวแน่
โอ้
ส่งของส่งหยังเฮ็ดหลายอย่าง
มาฮอดร้านเขาเมื่อกี้นี่แหละพี่น้อง
เบิ่งคนเฒ่านี่
มีเบิดพี่น้องขายโต๊ะ
อัน
ได้ยินดีแล้วขายเขาเนาะ
ในห้าง
เออเพราะอะไรคือเนี่ยนี่เฮ็ดกินตกต่ำ
รับจ้างอยู่นำในห้าง
โควิด
อยู่หน้าปงพี่พี่น้องมาไกลเนาะเพราะว่าน้ำทางมันบ่มีมันบ่มีสี
ไปหมดทุกอย่างเนาะ
มันบ่มีให้เลือกพี่น้อง
เออ
ก็เลยว่ามาจนฮอดหน้าปงพี่น้อง
มาอะไร กำลังเลยมาอยู่บ้านปีหนึ่งอยู่ตั้งแต่อายุสิบหกปี เที่ยวไปเที่ยวมาเที่ยวไปเที่ยวมา
มีเบิดเนาะประเภทของจั่งซี้
พ่อรับพ่อรวยพ่อได้ใช้เงินเจ้าบาท
เดี๋ยวได้ ใจมาแนวนั้นแหละ
รถอ้าวเพิ่นเนาะเพิ่นหาให้เพิ่นมาส่งมาซื้อสาวนางก็บ่มีรถบ่มีหยังก็หา อ้าวเพิ่นให้อ้าวเพิ่นมาส่งอันนี้ก็อ้ายเนาะเพิ่นพามาส่งมาซื้อมื้อนี้ก็ซื้อแล้วเรียบร้อยแล้วก็สิเอาเมือพู้นแหละบ้านเราเองเนาะพี่น้องบ่ได้เอาแม่นบ่ได้เอาไว้บ้านสาวนางเนาะพี่น้องเอาเมือเอาเมือบ้าน บ้านเรา
เด้หน่อย
ก็คือบ้านเกิดของเราบ้านนางคามเราสิเมืออยู่บ้านเราเนาะพี่น้อง เราก็สิพู้นแหละสิได้เอาเมือนางคามพู้นแหละพี่น้อง มื้อนี้ก็คือสิเอาถาดเมือไว้นางคามแล้วก็ สิ ก่อตีนถาดไว้เนาะพี่น้องคือเพราะว่าเตรียมเตรียมไว้ปีปีใหม่นี่แหละพี่น้องสงกรานต์นี่คือเราสิเอากระดูกเข้าธาตุแล้วก็เฮ็ด เฮ็ดต้นเฮ็ด เฮ็ดบุญนำเลาหั้นแหละพี่น้อง มาติดตามสาวนางได้เด้อ ตอนนี้ก็มา ฮอดกัวจมแล้วพี่น้อง
อ่านคอย
หิวข้าวพี่น้อง หิวข้าวก็เลยมาแวะกินข้าวก่อน
มันอยู่นอกมันอยู่ในเมืองโพด
จะฮอดไสแล้วลูกมา
มันลำบากคนสิไปหา
ใกล้สิฮอดบ้านแล้วบ่
สวัสดี สวัสดีจ้าไปสิ สบายดีทุกคู่ทุกคนเหรอเนี่ย
<laughs>
ตอนนี้ก็
บ่เป็นฮอดเว้านะ
ลูกจันมา
กินข้าว
กินข้าวพักเที่ยงว่าสิ ตอนนี้ก็ลูกจันกำลังออกตลาดแต่ก้าน
ซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องซื้อถาดซื้อหยังเรียบร้อยแล้วเหลือแต่
ตอนนี้ลูกจันกำลังออกตลาดแต่ก้านมากินผักกินข้าวว่าสิ
เมื่อแต่ยังบ่ทันได้เมือฮอดพี่น้องหิวข้าวกินข้าวเพลก่อนแวะกินข้าวอยู่ร้านเขา จันสั่งอิหยังลูก กินหยังเจ้า
ข้าวผัดหมู
กินข้าวผัดหมูมีเงินจ่ายอยู่บ่ล่ะ
อ๋อไอแม่จ่ายอย่างละ
ว้ายแม่ก็บ่มีเด้ซื้อเบิดแล้ว
อ้าว
<laughs> จะสั่งข้าวผัดหมู
ให้เอาวันนั้นแรกจ่าย
อืม
เออ
ให้วันจ่ายเออ
เยื่อมเจ้าก่อนนะ
มากับอ้าย นี่อ้าว กินข้าวก่อนพี่น้อง
กินข้าวผัดทะเลจืด
<laughs>
ตับผัดทะเลจืด
กล่องอันนั้นคือบ่พอ อาหารเที่ยงพี่น้อง กินเฟอ ผักแกบ
เตียวลาวบอกนี่ อาหารเที่ยง
<laughs> เตี๋ยวหลานน้องลูกจันกินยัง
ข้าวผัดที่เบิดแล้ว
กินข้าวผัดสิเบิดแล้วแซ่บบ่ข้าวผัดบ่
แซ่บ
แซ่บ <laughs> หิวข้าวพี่น้อง แวะกินข้าว
ไปกินข้าวกับแม่
กินเฟอ มาพี่น้องกินข้าวเพลนำกันเด้อมื้อนี้ กินเฟอ ลูกจันกินข้าวผัด
แม่อาวันกินไข่เจียว
ใครใครเอาพอมั่ง ใครเอาคนหนาเนี่ย
อืมกินเป็นตาแสบคือหยังนี่เราหิวข้าว <laughs>
ก็ได้ลงคลิปน้ำหมู
บอกในห้างร้านนี้มันอาหารอร่อย
อืม
อาหารถึกปาก
อยู่ไสนี่อยู่ไสนี่
ที่
อยู่สุทธิทางแวะสุทธิ
สุธีเอ อหานอาหารอยู่สุธีพี่น้องก่อนฮอดครัวจม
พ่อแม่พี่น้องเออไกลไปทางนี้ก็มาแวะมากินเด้อร้านนี้
เอาหมูมาให้อีกเด้อสี่ตอนไทยลงคลิป
ร้านนี้มันร้านแซ่บอาหารถึกปากหลายพร้อม
ลงคลิปอัดลงคลิปให้แล้วนี่โปรโมทห้านให้พร้อมนี่
เออ
ควรจะว่ามาแวะมาผ่านแถวนี้ก็แวะกินรถร้านนี้จังเด้นี่
ซื้อซื้อซ่องลูกจันเด้อ
บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องตอนมา อันนี้คือมาให้เบิ่งมาฮอดวัดหน้าของคามแม่เนาะพี่น้อง บ้านของ อ้ายเราผู้เสียเนาะ อืม นี่ก็คือมาฮอด ฮอดวัดแล้วพี่น้อง นี่ นี่รถที่เราไปรถอ้าวเนาะพี่น้อง
เหยียบใช้อย่างสิ
หืมไม่โอ้ยแย่กูจะเป็นยังเล็ก
นี่มองเพื่อนชีอยู่ นี่นะพี่น้องเดถาดเราซื้อมาพี่น้อง จักสิแหล่จักบอพี่น้องมื้อนี้มาก็จนว่าบ่ายโมงเลยเด้นี่ เฮ็ดอ้ายเราสองคนสิเฮ็ดแหล่จักบอ ต้องมา เทปูนเทตีนมันก่อนแม่นบ่ เทอันนี้ก่อน เฮ็ดเป็นอันนี้เด้พี่น้องนี่เฮ็ดอันนี้มองห้างสิตั้งนี่ เฮ็ดนี่ก่อน มื้อนี้ว่าสิเทให้มันแล้วนี่เทไว้แต่ยังบ่ทันได้
เจ๊ไปใช้เจ๊
เอาถาดมาอันนี้เนาะพี่น้องเพราะว่ายังบ่ทันฮอดฮอดเวลาของเพิ่น ก็คือพู้นแหละสองสามมื้อเอาพระลงแล้วบุญปีใหม่พู้นแหละพี่น้องบุญสงกรานต์พู้นแหละแต่อันนี้ขั้นตอนแรกก็คือเฮาสิ ก่อ
ไอ้พวกไข่แล้วพวก ไป
ก่อเฮ็ดตีนก่อนเนาะพี่น้องเฮ็ดตีนเฮ็ด
นั่นเด้
เฮ็ดฐานหม้องสิตั้งก่อนเฮ็ดนี่
ส้ม ส้มทม
ก่อปูนเทปูนก่อนพี่น้อง
บ่เอ้ยทมบ่ยายเอ้ยทมบ่ ฮะ
นี่พี่น้อง แพงพี่น้องคู่มืออิหยังก็แพงนี่ก็ซื้อนี่ก็เบิด หลายเติบนี่ แห่ปูน
ไปเลยไปเลย
ทรายพี่น้องแล้วก็ดินมอกจักสิพอจักบ่นะพี่น้องแล้วก็กะโหลแน่สิปูทาปูอันนี้ละ
ไปเลยไปเลย ไปอีกไปอีก
ปูหมองที่ ตีนเนาะพี่น้องมองตีนถาดมองสิกออันนี้ก็ถาดเนาะ สามล้านห้าพี่น้องถาดก็ได้ มีสี่ห้าล้านแล้วเจ้านางบ่มีเงินนะพี่น้องเงินบ่พอพี่น้อง
หนาบลอลีบักกันนี่
ถ้านางก็เฮ็ดซำนี้ก่อนสิ
เออ
แล้วพี่น้องมาเบิ่งกันเนาะ
เดี๋ยวบ่
นี่อ้ายแล้วกำลังสิกอ
ฮะ ฮะ
อืม
เดี๋ยวบ่ ว่า อย่าได้ซับศอกเด้
วัดนางคามพี่น้อง ม่วนอยู่วัดก็เย็นดีพี่น้อง
กระปั้นใส่เลยพอมึงอ่ะ
ที่วัดพูนแม่เพิ่นอยู่ทางพูนพี่น้อง
พอ
แม่อ้ายผู้เสียเพิ่นก็เสียไปแล้วเนาะพี่น้องแม่แล้วก็เสียแล้วพี่น้องยังเหลือแต่พ่อ เสียอันนี้ก็คือวัดนางคามพี่น้อง
บ่เห็น
สบายดีพี่น้องก็คือตอนนี้ก็ สาวนางมาหอเทือนเป็นทีเรียบร้อยพี่น้องบริทายให้เบิ่งซ้ำพี่น้องตอนมากล่องมันเต็มพี่น้องสาวนางลบบ่เป็นมาจนหอเทือนแล้วมาทำบ่าวคำแซงว่าลบไม่ได้สาวนางก็ห้าลบมันลบแล้วมันถ่ายบ่ได้พี่น้องก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งซ้ำว่า เฮ็ดไปหอดสายบ่แล้วซ้ำพี่น้อง ไปถ่ายไป
ไม่ใช่นะ
ได้ตั้งแต่ซื้อมาแล้วก็เอามาวัดมาวัดแล้วก็
สั่งแบตมันเบิดให้เอ็น
ก่อทานมันซื่อๆพี่น้องแล้วก็เอาดินเข้า
แบตยังสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ยังบ่ทันได้ปูแล้วก็ยังบ่ทันได้สาบยังบ่ทันได้ตั้งอิหยังเลยมื้ออื่นพี่น้องจังสิแล้ว
ไปตากก่อน
ใจ
ก็คือ
วันแซ่บ
ลูกจัน มื้ออื่นก็คือสาวนางบ่ได้ไปพี่น้องมื้ออื่นมีแต่สิให้อ้ายแล้วก็อ้าวแล้วก็เข้าพวกปูอยู่พุ่นเฮ็ดพี่น้อง
อ่ะ สบายดี แม่ให้คอยสบายดีก่อน สบายดี มาพบกับน้องจัน
อันนี้ก็คือ
น้องจันกาหอดเพื่อนแล้ว
<laughs> อีเด้ล่ะสบายดีนั่นล่ะ
ทุกคนทุก
ทูกันทูกันลูกทู
ยิ้มนะยิ้มนะยิ้มใส่กล่อง
ยิ้มใส่กล้องยิ้มใส่กล้องเออ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
บักลาอยู่น้ำไผ่มันอยู่เอื้อนเอาว่าปิดคลิปก่อน
โอ้ยยิ้ม ยิ้มแบบ ยิ้มแบบงามๆเบิ่งยิ้มแบบงามๆ
มื้อนี้ก็สิได้ปิดคลิปก่อนเนาะพี่น้องสิได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อน
เอ้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามสาวนางกับน้องลูกจันเด้อฝากเป็นกำลังใจสาวนางกับครอบครัวแน่พี่น้องสาวนางกับ
ยำยิ้ม ยำ จิ๊บจิ๊บ จิ๊บปะ จิ๊บปะ
ลาน้อยแล้วก็น้องลูกจันแน่เป็นกำลังใจให้เฮา